คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ก็ งวดนี้นะครับลุงเนียงก็ได้นำสูตร10ล่างนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับงวดที่ผ่านมาก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ เดิน หน้าต่อไปนะครับแล้วเรามาติดตามต่องวดนี้นะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เอาละครับเรามาดู ว่า เลขลุงเนียงงวดที่ผ่านมาเข้าหรือไม่นะครับ ก็ นี่นะครับ ที่เข้าก็มี เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับให้วิ่ง7ตัวเดียวนะครับ ให้วิ่ง7ตัวเดียว ก็ ออกข้างล่าง ข้างบนออก 1 4 5ข้างล่างออก3 7นะครับ ข้างล่างออก3 7นะครับเข้าที่ หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับเพราะว่าวิ่งตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับให้วิ่งตัวเดียวก็คือ7งวดนี้ ก็มานะครับสำหรับ สายวิ่งก็คงจะสมหวังนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้วิ่งจับคู่ งวดนี้ลุงเนียงก็จับคู่ให้ ไม่เข้านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ สำหรับเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือแล้วนะครับก็โอกาสเข้านั้นมีเยอะมากนะครับโอกาสมานั้น ถือว่ามีความแม่นยำใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ เอามาติดตามงวดนี้กันเลยนะครับว่าเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือจะเป็นยังไงงวดต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามา ดู สูตร 10 ล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวก่อนนะครับสำหรับสูตรนี้ เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรก็คือ ใช้หลักหมื่น1ครั้งบวกหลักสิบ1ครั้ง บวกหลักสิบล่าง4ครั้งบวกหลักร้อย หมุนครั้งที่1 3ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่2 2ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่3 1ครั้งแล้วก็บวก6คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก3แล้วก็บวก1นะครับเช่นได้0บวก3ก็ได้3 3บวก1ก็ได้4นะครับ ต่อมา2ตัวล่างออกก็คือ3 2นะครับหลัก10ก็คือ3ก็เข้าที่เลข3นะครับ งวดต่อมาได้9 2 3นะครับออก3 6นะครับ หลัก10ก็คือ3ก็เข้าที่เลข3งวดต่อมาได้4 7 8ออก8 5หลัก10ก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมานะครับได้701ออก06นะครับหลัก10ก็คือ0ก็เข้าที่เลข0งวดต่อมาได้589ออก87นะครับหลัก10ก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมาได้812ออก20นะครับหลัก10ก็คือ2ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมาได้690ออก06หลัก10ก็คือ0ก็เข้าที่เลข0งวดต่อมาได้589ออก91นะครับหลัก10ก็คือ9ก็เข้าที่เลข9งวดต่อมาได้923ออก26หลัก10ก็คือ2ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมา ได้145ออก50หลัก10ก็คือ5ก็เข้าที่เลข5งวดต่อมาได้256ออก63หลัก10ก็คือ6ก็เข้าที่เลข6นะครับงวดต่อมาได้923ออก31หลัก10ก็คือ3ก็เข้าที่เลข3นะครับ สถิติงวดนี้นะครับเดินมาแล้วก็ เกือบ20งวดนะครับ เอามาดูงวดต่อมาเลยนะครับงวดต่อมา ผลการคำนวณได้145นะครับ ออก58นะครับ2ตัวล่างนะครับ หลัก 10 ก็คือ 5 ก็เข้าที่เลข 5 งวดต่อมาได้ 3 6 7 ออก 77 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 7 ก็เข้าที่เลข 7 งวดต่อมาได้ 690 ออก 61 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 6 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมาได้ 690 ออก 87 นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่หลุดงวดแรกนะครับ หลังจากนั้นกลับมาเดินต่อนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ กลับมาเดินต่อ งวดที่หลุดนะครับ ผลการคำนวณได้ 690เนี่ยครับออก 87 นะครับ คือหลุดหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาเดินต่อนะครับ ซึ่งผลการคำนวณงวดที่ผ่านมานะครับได้ 034 นะครับ ออก 2 ตัวล่างก็คือ 3 7 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 นะครับ นี่แหละครับ ก็ถ้ามันหลุดแล้วมันก็จะกลับมาเดินต่อส่วนมากนะครับ ส่วนมากสูตรมักจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาหลุดไปครั้งหนึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ สูตรเราต้องมา ติดตามต่อ นะครับ เพราะว่าโอกาสเข้านั้นมีสูงมากนะครับ ถ้าหลุดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้ก็แล้วกันนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือนธันวาคม 2568 กันนะครับ เรามาคำนวณดูกันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรบ้าง 5 1 5 4 1 4 3 4 12 ได้ 2 6 38 ได้ 8 2 1 ได้ 2 2 1 ได้ 2 4 2 เป็น 8 9 1 ได้ 9 นะครับ5บวก4เป็น 9 9บวก2เป็น 11 11บวก8เป็น 19 19บวก2เป็น 21 21บวก2เป็น 23 23บวก8 22บวก3เป็น 8เอาใหม่ละสับสนละ5บวก4เป็น 9 9บวก2เป็น 11 11บวก8เป็น 19 19บวก2เป็น 21 21บวก2เป็น 23 23บวก8ก็เป็น 31 31บวก9ก็เป็น 40 40บวก6ก็เป็น 46 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 6 นะครับ 6บวก3ได้ 9 9บวก1ก็ได้ 0 นะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ 1 เดือน ธันวาคม 2568 นะครับ ทบทวนดูอีกครั้งนะครับเผื่อพลาดนะครับ 9 1 9 1 3 1 0 6 นะครับไม่พลาดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผลลัพธ์ได้ที่6 6บวก3ก็ได้9 9บวก1ก็ได้0นะครับ เอาละครับ ก็เห็นตัวเลขแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเดินมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 งวดหลุดไป1งวดนะครับแล้วมาดูงวดที่18นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ